สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาพี่น้องเข้าสวนปาล์มเข้าป่าชมธรรมชาติ
อีกแล้ว
อีกแล้วนี่ บอนกระดาษยักษ์แม่นบ่พี่น้องบอนยักษ์พก เต็มเลย
เจ้าของสวนเมื่อยฟันทิ่มเลย
<laughs>
มันเตะขึ้นอีก เยอะมาก
อีเต็ดกระเจ้า ผู้ใดก็ได้
เนาะ มันเป็นราคาเนี่ยบอกเคน
บทยักษ์คือกันครับ
เป็นที่ต้องการของตลาดเนี่ยบอนกระดาษยักษ์
ใหญ่ขนาด
ใหญ่มากพี่น้องถ่ายไปนี่มันเบิ่งคือน้อยเนาะ
นี่เด้เบิ่งนี่ก็ได้นี่
ไหน
ใช่
นี่มันน้อยนี่ค่ะต้นนี้
น้อยเลยนี่
ต้นที่บอกเคนจับนี่มันน้อยข้างบนน่ะมันใหญ่อีหลี
พูนต้นพูน
เนาะ นี่ดิ
นี่ขนาด
ว้า
<laughs> บอนยักษ์
ใบบักใหญ่เลยแม่ถ้าด่างนี่เนาะ
<laughs> ด่างแล้วพูดกันมันเลยล่ะ
<laughs> เยอะมากเลยพี่น้องตามป่าผู้แม่นเบิดเลยผู้ในทาง เมื่อจะทางทิ่มเลย บอกเคนพาพี่น้องไปยามทุเรียนจ้ะหรือไปเบิ่ง
นี่เด้
ทุเรียนหล่นอยู่บ่
ต้นนั้นนี่เพิ่นก็ไอ้นั่นเพิ่นก็ขายคือกันนี่เด้มันเกิดเองได้นี่
อีหยังนะชื่อมันอันนี้
ชื่อภาษาอังกฤษดอกบอกคิดจำบ่ได้ ชื่อยาวๆนี่ภาษาอังกฤษ
จัก ต้นอย่างพี่น้องบอกเคนเด้อ
เป็นภาษาอังกฤษ
แต่ว่าตลาดต้องการอยู่ได้ต้นนี้เนาะ
แม่นนี่เด้ เบิ่งจะข้อทีนี่เด้ข้อทีพร้อมขณะการเบิ่งนะ
มันเป็นไม้เลื้อย
เนี่ยพอมันขึ้นต้นปาล์มไปเราก็ต้องเกาะลงเกี่ยวลงเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนี่โอ้ยน่ารักขนาดเลย
อันนี้ดิ ต้นเท่าไหร่
น่ารักขนาดเลยพี่น้อง
พอดีส่งเลยเนาะ
ดีส่งเลย
อีกอย่างนะเฟิร์นข้าหลวง
เฟิร์นข้าหลวงใบลาย
อันนี้ดิอันนี้ก็เฟิร์นคือกัน
นี่ก็เฟิร์นคือกันแต่เป็นอีกชนิดหนึ่งใบยาวตัวนี้
โอ้สวยบอกเคนเป็นช่อเลย
นี่ตัวนี้เป็นใบยาว
สวยมากเคนบอกเคนใบ
ใบ
แวววาวเลย
ยาวๆเรียวๆ
นี่จ้ะ ยังบ่ฮอดต้นทุเรียนดอกนี่ถ่าย
<laughs> นี่ดู สวยๆ
ไอ้อย่างนะต้นไม้มงคลเนาะ
ครับผม
ทุกต้นไม้จะมีชื่อ
นี่เด็กพี่น้องมันขึ้นแบบมาเราก็ต้องเกาะลงเกี่ยวลงแบบนี้
นี่ มันขึ้นตามสวนปาล์ม
เนี่ยมันขึ้นไปพันยอดเลย เราก็ต้องเกาะลง
เวลาเราทำงานมันก็เอ็ดให้
ครับผม
ลกเนาะ
แม่นแบบนี้เดี๋ยวเขาก็มาเกาะลงนี่ นั่นเด็กเกาะลงหมดเลย
เมื่อเพิ่นสิโค่นหรือบ่เคนนี่เท่าแก่นี่
มันสิโค่นแล้ว
นี่พี่น้องเพิ่นสิโค่นแล้วเด้อนี่เด้อเพิ่นกวาดเพื่อทำการคล้ายๆรถแมคโครเนาะบ่เคนแต่มันเป็นใบมีด
ครับ
มันสิฝานเป็นแว่นเป็นแว่นพาพี่น้องไปเก็บเห็ดนี่ เห็ดบานค่ำเห็ดไอ้นั่นน่ะจ้ะ
ครับ
แม่เพิ่นสิโค่นเลย
แบบนี้เพิ่นโค่นหมดเลยนี่
เพิ่นสิโค่นนะ นี่พี่น้องเพิ่นโค่นแล้วเพิ่นก็ซับทิ่มน้ำกันเด้อเด็ด นี่ค่ะเฟิร์นทั้งหลายแหล่นะโอ้ยเสียดายบอกเคนมีเวลามาหาก็เอาก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิซับทิ่มได้นี่
ค่อยมาเอา
ให้พี่น้องได้เอาไปปลูกนี่ นี่ นี่พี่น้อง
แต่ก้านเพิ่นเป็นสีเหลืองที่บ่าวเคนเห็นเพิ่นขายครับ
ก้านสีเหลืองจะมีราคาไหมแน่
เพิ่นสีเหลือง
ผูกกระแตไต่ค่ะ
เป็นไปหมดเลย
นี่ เยอะแยะนี่เฟิร์นกับผูกเฟิร์นค่าหลวงนี่โอ้ยเพิ่นซับมือใดน้อ
เพิ่นโค่นแล้วค่อยมา เอาก่อน
โอเคต้นยังค่ะ
มาเอาก่อนที่เพิ่นจะโค่น
มันคือสวยแท้ ฮะ
ต้นนี้ขึ้นต้นปาล์ม
เต็มต้นปาล์มค่ะ พี่น้องเขาบอกดอกถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน โอเค โอเคยังบ่จักมากมาย
<laughs> ครับเพิ่งเริ่มศึกษาเหมือนกัน
ได้จากพี่น้องนี่ล่ะ อุ้ยกูมันขึ้นเต็มเลย มาเบิ่งกันใกล้ๆพี่น้องมันคือหยัง
อุ้ยสวยมากเลยสติ๊ก
ฮะ
นี่เด้
สวย
เบื้องต้นมันเป็นข้อๆแบบเนี้ย
สวย
นี่เด้
สวยลักษณะสวยจัง
นี่เด้ เป็นข้อๆแบบนี้เลย
นี่มาเบิ่งใบใกล้ๆพี่บอกเคน อันนั้นนะกล้องเขาบ่ถึง
นี่นี่นี่ ยังไง
อ๋อ น่ากลัวสติ๊กว่ามันก็เป็นป้องๆนะน่ะ
<laughs> เป็นฟ่องๆเลย
เอาดึงลงมาได้บ่
นี่เด้
สักอัน
นี่เด้
นี่อันน้อยก็ได้นี่
นี่น้อยก็ได้นี่
นี่ลักเบิ่งลักษณะ
ใบ
ใบ
ถ้าเป็นฟ่องๆแบบนี้นะ
นี่พี่น้อง
นี่เด้
โอเคต้องเอาโทรศัพท์ที่มีเน็ตมาสแกน
มันสเกนแล้วค่อยมาสเกน
แล้วเราจะได้คำตอบว่ามันคือต้นอะไร
นี่ดิ นี่เดี๋ยวก็โดนเกาะลงแล้วอ่ะ
พี่น้อง
เดี๋ยวเราค่อยมาเอาไปสักแง่งหนึ่งเนาะเอาไปขยายไว้เนาะก่อนที่เพิ่นสิล้มแล้วก็โค่นเพิ่น
จ้า แต่ว่ามันสวยนะ
ต้นเดียวกันเนี่ยฮะ
ต้นเดียวกัน
ต้นเดียวกันเนาะ
แต่กับต้นไอ้นั่นที่บอกเขียนว่าเมื่อกี้เนี่ยก็เลื่อยเต็มเลย ชื่อที่บอกเขียนว่ามันคือชื่อฝรั่งฝรั่งค่ะ
<laughs>
นี่จ้ะพี่น้องจากต้นอย่างแต่ว่ามันสวย
สวย
มันคงเป็น
นี่ดิ
นี่แหละถ้า
เนี่ยมันลกต้นแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ดิ
แต่ว่าเราเอาไปปลูกประดับมันสวยนะบอกเคนสติว่ามันสวย
มันสวยมันสวย นี่ดิ
ใบมันเมาเอ้ยเงาแวววาวเลย
นี่ดิ เป็นข้อเป็นป้อง
ดิเบิ่งใบดูให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้อง แววแวว
หนาหนา
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องก็คอมเมนต์มาบอก
บ่ด่างเลยเนาะ ด่างแล้วบ่รู้แหละเอาเบิดแล้วด่าง
<laughs> ตอนนี้อะไรที่ด่างๆนี่ คว้าไว้ก่อนไหมเนี่ยบอกเคน เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิโค่นเลยต้นปาล์มกะ เพิ่นโค่นนะหมายความว่าเฟิร์นต่างๆในต้นปาล์มนั่นก็จะถูกทำลาย
ครับเพราะว่าเพิ่นหมดลูกแล้วเพิ่นสูงเกิน
โอ้ยพุ่น พุ่น ยอดเมฆพุ่น
ยอดเมฆ
บัก30 เมตรผู้บนี่ บอกเคนถึงบ่
เพราะ9 2ท่อน
9 2 ท่อน
ต่อท้ายอีกสัก4 เมตร
อุ้ย30ถูกแล้ว
ประมาณนี้ครับ
คือแบบมันบ่ไหวแล้วพี่น้องเฟิร์น
โอ้
เยอะแยะตามต้นปาล์ม
เอาเคียวขึ้นนี่ มันเลยนะนี่ เคียวขึ้นนี่จะสั่นนี่แหละเด็ก
<laughs> ดีดไข่
แบบเคียวขึ้นนะ
<laughs> ดีดไข่เลยไปเจอกันอยู่ต้นทุเรียนมาลุ้นนำกันว่าจะมีทุเรียนในเฮาเก็บหรือบ่จ้ะ
ครับ ครับผมป้าย
ไปพี่น้องมาลุ้นนำกันบัดนี้ ฝนตกน้อยนึงเมื่อกี้นี่
นี่บ่าวเคนจำได้แล้วว่านหยังสติ๊ก
ว่านหยัง
ว่านพญาเย็น
ว่านพญาเย็น
นี่โอเคก็ไปศึกษามาแล้วนี่
กินได้สมุนไพรหรืออะไร
สมุนไพรเป็นสมุนไพร
บอกเคน
แม่เป็นอะไรดี
แก้วสารพัดนึก
เม่น
เอาบ่แม่นติ
บ่เม่น
เอาบ่แม่นบ่
บ่เม่น
คือต้นหยังบัดนี้ฮาน่าเอาโทรศัพท์มานำมือใหม่นี่ นี่ดิ
ไปหาทุเรียนแล้ว
สวย หาทุเรียนหาทุเรียน ได้กลิ่นบ่ ได้กลิ่นบ่
ให้กลิ่นเย็นๆอยู่
ได้กลิ่นเย็นๆอยู่
กลิ่นเหมือนทุเรียนออก
หาน้ำกันเลย ใครที่เจอก่อนกัน
เอาแม่นเนาะ
<laughs> มีคนมาเก็บก่อนแล้วบ่ ทางจุดเป็นได้ขู่มือนี่ เป็นไง
กำลังหา
ทางสติ๊กก็มีต้นนึงเด้อ เบิดแล้วบ่
ยัง
ยังในต้นยังแม่นบ่ ทางสติ๊กไปทางพี่สลายแยกกันไปพี่น้องคนละต้น โอ้ยต้นนี้ก็ยังต้นนี้ก็ยัง นี่จ้ะพี่น้องดิ เด้อทุเรียนเด้อเป็นโคโลเคเลอยู่ฮะ มาเราจะไปใต้โคน
เมื่อต้น
ยัง เหมือนยังบ่มีห้อยหล่นด้วยซ้ำจ้ะ เราจะได้ไหมหนอ ให้จักหน่วยนะแม่ จะเอาไปทำเหนียวเลี้ยนไม่ได้กินหลายมื้อเลย พาพี่น้องไปหาหน่อไม้หัน ในสวนยางเขาโค่นต้นยางอยู่ พอโค่นแล้วเพิ่นก็นอนเฝ้า
บ่เห็นเลย บ่เห็นเลย
ไม่มีสักหน่วยเลยเหรอ
ไม่ได้กลิ่นเพราะ
ไม่ได้กินพี่น้อง ไปเสร็จเลยเดี๋ยวไป หาอีกต้นนึงก่อนจ้ะ มาลุ้นนำกันว่าต้นฮันจะมีหรือบ่มี ว่านพญาเย็นบอกเคนนี่เยอะมากเลยนี่ดิ
เยอะมาก
นี่
อะไรกิน
ใบ วาวๆนี่แม่นหมดเลย ไปพี่น้อง ขอมาต้นข้างในกันจ้ะผู้ ย้อนแสงบุบุ
ยังหลายอยู่บนต้นครับ
ยังมีหลายอยู่บอกเคนว่าบนต้น ป่ารกทึบ ที่จริงมันตอนแรกแรกๆเลยมันก็บ่ได้รกจ้ะแต่
บ่ได้ตัดบ่ได้ถาง บ่ได้ตัดได้ถาง
เพิ่นปลูกต้นไม้ใหญ่เพิ่นบ่ได้ทางได้หยังปล่อยมันขึ้นเองแบบนี้มันก็เลยรก
ตามมา
บอกเคนอีหยังงามขนาดเลย
ใส่
นี่นี่นี่ต้นนี่ นี่นี่นี่ใบยักษ์ๆแบบนี้
เฟิร์น
เฟิร์นบอก เฟิร์นอย่างแปลกดีสำหรับสาวติ๊ก นั่นแหละ พี่น้อง เฟิร์นอีหยัง นั่นดิ ผู้ใดมันมีหลายต้นเด้
มันบ่แม่นเฟิร์นนั่นมันคือเป็นกอได้เหรอ มันเหมือนเฟิร์นนั่นเลย
นั่นนั่นนั่นต้นนะ
เนาะสวยๆไปหาทุเรียนเขาดีกว่า
ยังไม่ได้กลิ่นหอมเลยทุเรียน แต่ว่านี่นี่ต้นนี้ที่สาวติ๊กว่านี่พี่น้องมันคืออย่างมันสีสวยมากครู
คือใบนางกวักเลยเนาะ
สีเข้มเขียวมรกตเลย
มีดอกพร้อมไหม
มีดอกถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน ดอกมันเป็นแบบใดนี่ดิ เผื่อพี่น้องว่ามันเป็นต้นไม้หายากพะนะ
<laughs>
<laughs> นี่ดิพี่น้องใบมันสวยเด้ สำหรับสาวติ๊กว่า
นี่เดี๋ยวดิ
ฮะ
เจอของดีกว่า
เอ้า ทุเรียนบ่
ทุเรียน
นี่ละมาใต้ต้นทุเรียนต้องเจอทุเรียน
โอ้โห
เป็นไง
ก็หล่น
หากระหล่น น้องกระลอกกินยัง
ยัง มันมากินเม็ด มันยังไม่ได้กินลูกมันดิเม็ดโดนกิน
ใช้เบื้องหล่นไหมช่ำใด
กิ๊กๆเลยเหรอ
อยู่ถึงต้นแถวติ๊กแนมขึ้นไปเหมือนมันหน่วยน้อย
โอ้ยมีรอยอยู่นึกว่าบ่มีจะได้
นี่ไง บอกเคน
นี่เด็ดรอยเพิ่นกินอยู่โคนต้น
นั่นแหละเม็ดมันนั่นแหละ
เม็ดกับต้นนี้แล้ว
หายดู ได้เหนียวเรียนแล้ว เฮ้ยหอมแบบนี้ <laughs> หอมแบบนี้จักหอมหล่นใหม่บ่
เออหอมหน่อยนี่แหละ
หอม โอ้นี่แหละพี่น้อง เวลาเดินป่าค่ะนอกเหนือจากได้ของกินแล้ว เนาะถ้าเรา หลากลู่หลากหลายอย่างนะ ว่านสมุนไพรหรือว่าต้นไม้มงคลต่างๆเนาะ ก็จะเป็น เขา นี่เนี่ย ที่แน่ๆที่บอกเคนว่าหาเยอะมาก
มหาพญาเย็น หลาย
จะติ๊กนึกว่าเบี้ยปาล์มอะไรสักอย่าง
พญาเย็นเธอติ๊กเอาออกทางนู้นเลยเดี๋ยว
ออกทางนี้เลยเนาะ
ยังรกอยู่ได้หล่ะบนต้น
บอก
ยังรกอยู่
ยังดกอยู่บอกเขียนว่านี่เด้อจากต้นทุเรียนพี่น้อง นี่ต้นทุเรียน
ทุเรียนหมอกเพิ่นอยู่ข้างบน
นี่ดิเม็ดเพิ่นที่กระรอกกระแตกินเกิดเป็นเบี้ยนี่จ้ะ
ที่หล่นแล้วก็เกิด
เยอะแยะเลยนี่นี่ ต้นทุเรียนเด้อนี่ใบทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อนี่
เท่ด้วยพี่น้อง
นี่เด้อ แล้วมีแต่ป่ามีหน่วยทุเรียนเถอะวะ <laughs> คือต้นทุเรียนเด้อจ้ะ
<laughs> ต้นทุเรียน
แต่ว่ากล้องสติ๊กมันบ่สามารถ
เบิ่งจาก จับขึ้นไปถึงข้างบนได้มันสูง
นะ พี่น้องที่เขามารับชมหลายคลิปสิเห็นว่าพามายามหลายรอบแล้ว
โอ้ พี่น้องมากินกับเบาเคสบ่อยแล้วต้นนี้
หอมมากเลยอะบอกเกณฑ์ ไปเดินออกไปเดี๋ยวถ้าเจอต้นไม้แปลกๆเดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกจ้ะ
สวยป่านี่ มันมีลาย
ไม่หยังบอกเคน
ต้นไม้
<laughs> เห็นต้นไม้
<laughs> นี่ ได้หนึ่งลูกไม่ผิดหวัง
พร้อมกับพาพี่น้องมาเดินดูเฟิร์นหรือว่า
บรรยากาศ
ต้นไม้สวยงาม
ยามแลง
ได้หนึ่งลูก
หนึ่งลูกหอม
ก็ถือว่าบ่มาแห้ว
หัวมาเหี้ยว ไม่ได้กลับมือเปล่าแน่นอน
สิเอาไปให้น้องอิ๋วทำเหนียวเรียนสู่กินจ้ะพี่น้อง
ครับผม
ถ้าพี่น้องอยากกินไปรับชมในช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้า
ครับตามไปกินขนมที่บ่าวเคนหาคือทุเรียนบ้านสดๆจากต้น
จ้ามันได้หน่วยเดียวเราก็เลยต้องเอาไปทำเหนียวเรียน
ครับผม
ถ้าเราได้หลายหน่วยเราจะแกะกินอยู่ใต้โคนให้พี่น้อง
<laughs> ครับ
พาพี่น้องชิมใต้โคนค่อยเอาไปฝากลูกเนาะ
ครับผม ครับ
แต่หน่วยเดียวเราต้องเอาไปสู่กันกินจ้า
ครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กลับบ้านกันครับ